ปีใหม่ปีนี้คุณอยากได้คนรักแบบไหน ใครสักคนที่เข้าข้างคุณอยู่เสมอ
ช่วงเนี้ยฉันรู้สึกอ้วนๆไงก็ไม่รู้
ไม่อ้วน
อ้วนพี่ โคตรอ้วนเลยพี่เชื่อดิ
โอเค
บางคนน่ะก็ออกหน้าอย่างเดียวออกนมอย่างเดียวก็มีนะพี่
โอ้โหมันโคตรไม่อ้วนเลย โอ้โห อ้วนขึ้นไหมเนี่ย
ใครสักคนที่ชีวิตเขามีเราอยู่ใน plan
หมอรู้ไหมหมอไม่ได้สวยแต่หน้านะ
คุณพักผ่อนเถอะถ้าเกิดว่านอนไม่เพียงพอเนี่ยนะหัวใจมันจะอ่อนแรงไปกันใหญ่
แล้วหัวใจหมอเป็นไงบ้างครับ
จีบปะเนี่ย
ยังไม่แน่ใจ
ใครสักคนที่เข้ากันเข้ากันกับครอบครัวคุณ
แม่น้องไก่ฟ้าเล็กแต่แม่
ไม่เป็นไรเขาไม่ชอบกินน่องอยู่แล้ว
กินตีนไหมล่ะ
แม่เก็บตีนไว้กินเถอะ
ใครสักคนที่ดีทั้งจิตใจและหน้าตา
แล้วหน้าเป็นไง
ไม่ได้หรอกก็กลางๆพี่หมี
นี่เหรอหน้าตากลางๆของแก อย่างเงี้ยมันกลางไปทางชั่วเลยนะเว้ย ดูหน้ามันดีหน้ามันเหมือนคนที่ไหนอะหน้าเหมือนโดเรมอนตอนแก่เลยนะเว้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ใครสักคนที่เห็นอะไรก็นึกถึงแต่เรา
พี่รู้หรือเปล่าว่าเวลาฉันคิดถึงพี่ฉันนึกถึงอะไร ส้วม
นึกถึงคุณนึกถึงส้วมเห็นพี่เป็นขี้เหรอครับ
ว่าแต่ส้วมนี่อยู่ที่ไหนอะ ขอโทษนะคือไม่รู้มีคนอยู่อะ
เกิดอะไรขึ้น อ๋ออันนี้ขี้เหรอ
หรือประเด็นไหนก็ได้ขอแค่
ทำไมเธอถึงชอบเราอ่ะ
ที่ฉันชอบพี่มันเป็นแค่ประเด็นรอง ประเด็นหลักมันคืออะไรรู้ไหมฉันชอบตัวเองมาก เวลาอยู่กับพี่
และนั่นเป็นฉัน ที่คิดถึงเธอ และนั่นเป็นฉัน ที่นอนละเมอ คิดถึงแต่เธอ
เพราะเราเชื่อว่าของขวัญสำหรับผู้หญิงนะครับก็คือผู้ชายดีๆสักคน ส่วนของขวัญสำหรับผู้ชายก็คือผู้หญิงที่ไม่ต้องดีมาก แต่ขอหลายๆคนครับ
มือมา